ปกติก็จะใส่พวก <laughs> ปกติก็จะใส่พวก อันนี้เราผักมันน้อย ก็เลยใส่พวกนี้ไปด้วย จะได้มีสีสัน นั่นแหละจะได้มีเสียง สันต้องเรียก
ได้ครับผม
ต้มยำ
ครับผมแป๊บนึงนะครับ เวลาเราใส่หลัง
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญทางไข่แผ่น
มันจะง่าย อันนี้กระทะนี้มันต้อง พอเราใช้ผัด อันนี้มันก็ ผัดนานมันก็จะติดดี เห็นมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เห็น
มันจะได้เราตักขึ้นตัวมันแตกไงถ้าเราตักขึ้นมันแตก
วับ กลับเลย ง่ายๆนี่
ตัวมันแตก
ตำแหน่งเดิมเนาะ
แกะได้วางไว้ <laughs> ไม่อยู่ อืม
แค่นี้
เขาลงทุกไอเนี่ยทุกอันเลยไง
วิ่งกันอื่นบ้าง
วันนี้เงียบ มาอยู่แต่ว่ามาแบบ นานๆมาที อันนี้มันออกไปรังสิตโน่นออกไปทาง นะ ไทยพบโควิดใหม่อีกแล้ว ครับ3 วันก็1,500โอ้จะไปขนาดนั้น ก็ปล่อยแม่งทิ้งเถอะ บอกก็ยังงงกับ